คุณจะรู้สึกยังไงครับ ถ้าวันหนึ่งคุณดาวน์โหลดโปรแกรม AI มาเล่นกับลูก แค่เพื่อความสนุกเล็กๆ น้อยๆ แต่แล้ววันต่อมาทั้งชีวิตของคุณก็พังพินาศ ถูกไล่ออกจากงาน สูญเสียชื่อเสียง แล้วก็ต้องไปขึ้นศาลเพื่อสู้กับบริษัทระดับโลกอย่าง Disney เรื่องนี้ไม่ใช่ภาพยนตร์นะครับ แต่มันคือชีวิตจริงของผู้ชายที่ชื่อว่าแมทธิว ดัตแวนแอนเดลเขาเป็นอดีตวิศวกรของ Disney นะครับ ที่ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะว่าไวรัสในโปรแกรมที่เหมือนไม่มีพิษภัยเลยครับ ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อแบบแมทธิว ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ
มาคุยกันเรื่องนี้กับจอน
แมทธิวเขาเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ที่ทำงานให้กับ Disney ในลอสแองเจลิส เขาเป็นพ่อ เป็นคนธรรมดา แล้วก็เป็นคนที่เชื่อในเทคโนโลยีนะครับ แต่แล้วในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาดาวน์โหลดโปรแกรมสร้างภาพด้วย AI จาก GitHub ครับ เพื่อเอามาใช้ทำโปรเจกต์สนุกๆกับลูกของเขา แต่เขาไม่รู้เลยครับว่าโปรแกรมนั้นมันฝังมัลแวร์ไว้ครับ มัลแวร์ตัวนี้สามารถเข้าถึงเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเขานะครับ และพอเขาไม่ได้เปิดใช้ระบบ Multi-Factor Authentication แฮกเกอร์ก็สามารถเข้าถึงบัญชีทั้งหมดของเขา รวมถึงบัญชีที่เกี่ยวข้องกับงานใน Disney ของเขานะครับ และไม่กี่เดือนต่อมาเขาก็ได้รับข้อความใน Discord จากแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อว่า Naobal Naobal ระบุว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงไฟล์ส่วนตัวของเขา รวมไปถึงข้อความ Slack ภายในของ Disney แล้วก็ข้อมูลมากกว่าหนึ่งเทราไบต์ที่ไม่ควรหลุดออกมาครับ ข้อมูลที่ถูกขโมยนั้นมันไม่ธรรมดาเลยครับ ข้อความ Slack กว่า สิบสี่ ล้านข้อความ ข้อมูลลูกค้าและก็พนักงาน แล้วยังมีโค้ดลับ แล้วก็โปรเจกต์ที่ยังไม่เปิดตัว รวมไปถึงแม้แต่ข้อมูลทางการเงินของสวนสนุกแล้วก็แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่การแฮ็กธรรมดาแล้วครับ แต่มันคือการเจาะทะลวงระบบของหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ แล้วสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็เกิดขึ้นครับ เมื่อข้อมูลส่วนตัวของเขา อย่างเช่นเลขบัตรประจำตัวประชาชน บัตรเครดิต รวมไปถึงการเข้าถึงกล้องวงจรปิดในบ้าน มันถูกเผยแพร่สู่สาธารณะครับ รวมไปถึงลูกๆของแมทธิวก็ไม่รอดครับ บัญชี Roblox ที่เอาไว้เล่นเกม แล้วก็โซเชียลมีเดียของเด็กๆถูกแฮ็ก แล้วก็ถูกนำไปโพสต์เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมโดยไม่รู้ตัวนะครับ แมทธิวบอกว่าเขารู้สึกเหมือนทั้งโลกมันพังลงต่อหน้าเลยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ในเรื่องงานนะครับ แต่ว่าทั้งชีวิต ครอบครัว ความมั่นคง และก็ความปลอดภัยครับ เมื่อเรื่องนี้ไปถึงฝ่าย ไอ ที ของ Disney พวกเขาก็เริ่มทำการสอบสวนนะครับ แมทธิวมีประวัติเข้าชมเว็บไซต์ลามกและอนาจาร แล้วก็มีไฟล์ที่ไม่เหมาะสมนะครับ แต่แมทธิวเขายืนยันว่าเขาไม่เคยดูสิ่งเหล่านี้เลยครับ และเขาก็เชื่อว่าแฮกเกอร์ใส่ร้ายเขานะครับ เพื่อทำลายชื่อเสียง แต่ว่า Disney ก็ไม่ฟังครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาถูกไล่ออกในทันทีครับ ทำให้เขาสูญเสียโบนัส